ที่เสิร์ฟจริงแล้วที่ฉันจะบัดที่นาทีหมดตัวยศให้นะ
คณะน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงเกิดอีหยังขึ้นพี่น้องจนได้หยุดกระทันหันสวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 คือเก่านะฮะเมื่อคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่พุ่นละครับทางบ้านโนนม่วงเนาะตำบลห้วยหินลาดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องอาญะพี่น้องบัตร120 บาทอ่อนซ่อนนำเหตุการณ์บ่คาดฝันก็เกิดขึ้นจนได้พี่น้องคณะน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงอยู่เกิดอีหยังขึ้นพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่ง
ที่เสิร์ฟจริงแล้วที่ฉันจะบัดที่นาทีหมดตัวยศให้นะ อย่าพึ่งนะคะแม่แม่จ๋า ใจเย็นๆนะคะ ขอเสียงคนมาฟังล่ำเลยแล้ว เดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่เคลียร์ก่อนนะจ๊ะแม่แม่จ๋า โอ้ยชี้เสือบลูกก็เลยสิบ่จบเพลงจ่อย ฟังหนูก่อนสิอย่าเพิ่งตีกันนะที่รักนะ ตีกันเฮ็ดหยังกินเบียร์สิแสบกว่าตีกันบัว
นั่งลงพี่น้องนั่งลงแล้วแล้วละแล้ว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 นะครับ แต่เล่นมาครบรอบ3 ปีไม่เคยตีกันเลยเพ่งหญิงเจ็ดเสียนะ โอ้ยมือนี้ถือว่าเป็นบุญวาสนาได้อีกเนาะมือนี้เนาะ
กำลังสิซี่เสิร์ฟประสันเสิร์ฟบ่เสร็จจ้อย
อีหลาก็ยังห่วงร้องเพลงอยู่ได้พี่น้องเพลงเพิ่นร้องบ่จบพะนะพอหยุดก็ได้ประกาศแล้วเนาะตั้งแต่อีหลาเข้ามา3 ปีกว่านี่นี่ละครั้งแรกที่มีคนตีกันใส่เพลงเพิ่นเป็นบุญว่าซั่นพ่อยุทธว่าช่วงปีว่างั้นก็เงียบไปแล้วเนาะครับเรื่องต่อยกันทะเลาะกันหน้าเวทีนี่บ่ค่อยมีแต่ปีนี้เริ่มแล้วครับเริ่มสิกลับมาอีกแล้วตั้งแต่อีสานนครศรีมาเริ่มมาเลยเมื่อคืนทางพุ่นก็มีคือกันนะครับน้องไม้อนันตยากำลังร้องเพลงอยู่ก็ทะเลาะวิวาทกันจังซี่ล่ะพี่น้องอยู่ทางสาวน้อยลำเพิ่นโชว์เนาะบัดนี้ก็มาเจออีหลานี่ใครอยู่บ่รุนแรงพี่น้องเจ้าหน้าที่สหเพิ่นควบคุมได้ทันนะฮะก็แยกย้ายกันไปก็จบนะครับก็ถือว่าดีอยู่บ่รุนแรงคืออีสานนครศรีเมื่อวานนี่กินแล้วจังซี่แล้วพี่น้องเนาะควบคุมสติเจ้าของบ่ได้จากคนดีก็เป็นคนจังซี่ล่ะคนเมาๆแม่ๆกินเหล้าเข้าไปก็โวยวายพี่น้องเอ้ยคนใจเย็นๆกินเข้าไปก็ใจร้อนจังซี่แม่เขาเจ้าคือเฮ็ดมาดีแท้ซะเด้อเดี๋ยวนี้เนาะสมพ่อเขาเจ้าได้ขายดอกแม่นบ่พี่น้อง <laughs> จังได๋ก็ขอร้องเด้อซุ่มวัยรุ่นเนาะส่วนมากก็สิเป็นวัยรุ่นนี่ล่ะใส่เข้าไปแล้วเลือดร้อนเด้วัยรุ่นพากันควบคุมสติเจ้าของให้ได้นะครับในการดื่มในการเมาจังสิบ่เกิดเหตุการณ์แนวนี้เนาะค่อยเว้าค่อยจากันเอาตัวบ้านไกลเรือนเคียงพี่น้องกันค่อยเว้าค่อยจากันเอาพี่น้องแม่นบ่เมื่อคืนก็ถือว่าผ่านไปด้วยความราบรื่นนะครับอีหลามาฮอดมาถึงเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องกับบรรยากาศอบอุ่นก็ว่าได้แม่นบ่บ่อยแต่อีหลาย่างเข้ามาในซุ้มหลังเวทีเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเกิดภาพประทับใจขึ้นนะครับก็เมื่อมีพระอาจารย์เนาะพร้อมกับคณะกรรมการจัดงานนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็เดินทางเข้ามาหลังเวทีเนาะเตรียมใจค่าจ้างหมอลำล่วงหน้าเลยพี่น้องขนาดบ่ทันได้แสดงเลยพี่น้องนี่ มานั่งรอถ่าอีหลาอย่างดีนี่แหละครับสะท้อนถึงความตั้งใจและก็ความจริงใจของเจ้าภาพเนาะที่อยากให้ทุกอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ไปได้ด้วยดีสุดยอดอีหลีนะฮะจ่ายเงินล่วงหน้าซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่ทำบุญเต็มไปด้วยศรัทธาและก็ความร่วมมือของชุมชนเนาะอย่างแท้จริงแม่นบ่พี่น้องหลายคนที่อยู่ในงานก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเพียงแค่เห็นความพร้อมจังซี่แม่นบ่แล้วก็การต้อนรับอบอุ่นตั้งแต่ขึ้นเวทีตั้งแต่ตั้งเวทีพุ่นพี่น้องก็เฮ็ดให้ทีมงานนี่มีกำลังใจนะครับในการสร้างสรรค์ผลงานแม่นบ่นับเป็นภาพประทับใจสะท้อนถึงเสน่หาของงานบุญอีสานอย่างงดงามเลยทีเดียวแม่นบ่พี่น้องพระอาจารย์ก็มานั่งรออีหลาพอโจบ่ได้มาอีหลาก็ทำหน้าที่แทนพ่อเนาะรับเงินรับทองกับคู่ไก่พี่น้องเอ้ยป้าดเนาะสะอ่อนเนาะกองบักใหญ่เงินแม่อีหลาก็ลาบไหวเอาเงินผ่านมือเพิ่นซื่อดอกพี่น้องมันเป็นคนจังซั่นล่ะกำเงินบ่ได้พอนาทีก็ยังว่าโอ้เห็นภาพนี้แล้วก็ประทับใจหลายๆพี่น้องจากนั้นอีหลาก็ย่างออกมาหน้างานตัวพี่น้องบัดนี้โป๊ะปะจังๆกับพ่อแม่หน้าเวทีพ่อแม่หน้าเวทีก็ต่อคิวถ่ายรูปพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วโอ้ภูมิอกภูมิใจนำอีหลาเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็แรงบ่มีตกเนาะพี่น้องเห็นภาพแล้วก็โอ้สุดยอดอีหลีชาวละเอียดให้ความรักความศรัทธาอาญะคือเก่าพี่น้องเอ้ยทางเจ้าภาพเพิ่นก็ขอชื่นชมน้ำใจอันงามๆของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะอย่างสุดซึ้งทีเดียวก็ว่าได้บ่ว่าดีไปแสดงหม่องใดเนาะอีหลาก็สิไปนั่งซอยเจ้าภาพขายตั๋วแบบนี้นะพี่น้องบ่ได้เรียกร้องหยังเมื่อยปานใดก็ไปว่านะไปเป็นวัฒนธรรมของเพิ่นว่าง่ายซะทุกงานเป็นที่มาของคำว่าแม้ความดังบ่คงที่แต่ความดีนี่แหละพี่น้องสิคงทนแม่นบ่เรียกได้ว่าอีหลาน้อยได้ใจเจ้าภาพแล้วก็ FC ไปเต็มๆเลยแม่นบ่พบปะสังสรรค์แบบติดดินเลยแบบครอบครัวก็ว่าได้พี่น้องแฟนคลับแฟน FC พ่อแม่เขาหาง่ายนะฮะอยากถ่ายรูปถ่ายภาพจังซี่จับไม้จับมือผู้ลางคนก็ขอกอดผู้ลางคนก็ขอหอมแก้มเนาะเห็นแล้วก็โอ้ยภูมิอกภูมิใจกับอีหลาน้อยนี่ล่ะพี่น้องมหาชนตัวจริงตัวแท้ผู้เดียวนี่ล่ะเนาะบัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งพ่อนนท์เผลอบ่ได้เด้นี่จนว่าน้องหญิงได้ว่าพ่อนนท์เป็นโรคจิตติว่าซั่นมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งเหตุการณ์สิเป็นจังได
เอาพอแล้วเหรอครับเอาอีกไหม
พ่อนุ่นเหมือนคนโรคจิตมากเลย กี่เดือนแล้ว 3 เดือน
พ่อสองคนนะครับ
ยังไม่รู้เพศ
ขนาดคุ้มตาแลได้นี่ยังบ่หลับอยู่ว่านำไปพ่อนนท์ห้ามเผลอกันแล้วกันเด้อแม่บีเด้อระวังยากเด้อนี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งสองสาวเบบีนี่ล่ะสาวน้อยลำเพิ่นโชว์เนาะกระแสกำลังมาแฮงก็ว่าได้พี่น้องแล้วก็อีกผู้นึงก็คู่พึ่งเนาะกำลังสิเริ่มมีกระแสพอกันใช่เราสนับสนุน3คนนี่ล่ะพี่น้องเห็นไทยทั้ง3คนซำนี้ล่ะคันบ่พอใจเราบ่ไทยเด้หมายถึงว่าถึกใจเล่าคู่พึ่งจังซี่ล่ะคนเหมาะๆแม่ๆแม่นบ่ล่ะไอ้น้องมิวก็คนบ่ค่อยเว้าดอกแต่ว่าวันใหม่นี่มาดีดกะโหลกเนาะพี่น้องเว้าปดๆเปิดๆไปแต่ว่าก็บ่มีหยังดอกเป็นคนจังซั่นอย่าไปถือสาเด็กน้อยนะเขาก็14ปีนี่นึงเนาะก็เกิดกระแสความปลื้มปิ่มอบอุ่นในโลกโซเชียลก็ว่าได้พี่น้องหลังจากนักร้องสาวคนดังนี่แหละน้องมิวเนาะจากสาวน้อยลำเพิ่นโชว์พี่น้องออกมาโพสต์ข้อความลึกซึ้งเลยถึงแม่ฮักผู้นี้นะฮะตื่นเช้าขึ้นมาเจอเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่าพร้อมเผยความในใจ สุดประทับใจก็ว่าได้พี่น้อง ที่ได้รับกำลังใจสำคัญในชีวิตเลย โดยเจ้าตัวระบุว่าคุณแม่ชื่นชม แล้วก็ภูมิใจในตัวลูกสาว ที่สวมใส่ชุดไทยว่าซั่นเพิ่นว่า พร้อมกับบอกว่ารางวัลของคนเก่ง ทำเอาแฟนคลับแฟน FC ต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดี ชื่นชมในความน่ารักของครอบครัวอย่างล้นหลามเลยทีเดียวเนาะพี่น้อง นอกเหนือจากข้อความสุดซึ้ง ก็ยังมีภาพชุดการแสดงสุดอลังการหลากหลายสีสันนะฮะ ทั้งโทนสีทอง สีแดง สีม่วง สะท้อนถึงความทุ่มเทตั้งใจในการทำงานบนเวทีของนักร้องสาวส่ำน้อยอย่างชัดเจนก็ว่าได้พี่น้อง แฟนๆต่างคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นแรงใจให้ลูกสาวไปนานๆนะฮะ พร้อมกับชื่นชมความกตัญญูความน่ารักครอบครัวอย่างอบอุ่นนะครับ ของน้องหมิวชลธิชานี่แหละพี่น้อง ที่ยังครองใจท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องก็ว่าได้เนาะพี่น้อง เอาเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน ต่อมานี่ก็เรียกเสียงฮากับแฟนๆได้อีกแล้วพี่น้อง สำหรับนักร้องสาวอารมณ์ดี น้องวันใหม่อนันตยานี่แหละพี่น้อง ล่าสุดเพิ่นได้ออกมาโพสต์ข้อความตั๋วพี่น้อง หลังจากเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดเกิดขึ้นข้างเวทีพี่น้องเอ้ย แคปชั่นเพิ่นว่าจั่งใดฮู้จักบ่ เกิดแต่กับวันใหม่ คนตีกันใส่เพลงรอบที่ 4 ล่ะค่ะว่าซั่น สงสัยหนูร้องดีโพดพะนะ งานนี้ทำเอาแฟนคลับแฟน FC ขำไปตามๆกันนะฮะ กะเทิงสงสารกะพ้องกัน บ่ว่าวันใหม่สิไปขึ้นเวทีใด ก็มักจะมีเหตุการณ์ชุลมุนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะฮะ ย้อนหลังไปก็ยางรถรั่วแน่ เบรกรถบ่อยู่แน่ไปซะเลย บัดสิซ้ำแม่นอีหยังพี่น้อง เขาลักเงินบัดนี้ เดี๋ยวก็เรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่บ่เซา ไปแต่งแก้ซะเด้อพ่อใหญ่ว่าอีหล่า แม่นบ่ ไปแต่งแก้รถน้ำมนต์ซะแม่นบ่ จนเพิ่นแซวเจ้าของเด้พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นร้องเพลงม่วนโพด เฮ็ดให้แฟนคลับแฟน FC อินจนว่าตีกันพะนะ แม้สิเกิดเหตุการณ์วุ่นๆขึ้นก็ซ่างเนาะ บรรยากาศโดยรวมแล้วก็มีแต่ความม่วนความมันพี่น้อง กำลังใจจากแฟนคลับแฟนเพลงเนาะ ก็ยังคงส่งเสียงเชียร์บ่ขาดสายนะฮะ สมกับศิลปินขวัญใจเอนเตอร์เทนเมนต์ตัวจริงตัวแท้พี่น้อง เฮ็ดได้สู่บทบาทในแม่งอันนี้ เรียกได้ว่าเกิดแต่กับวันใหม่ กลายเป็นประโยคที่ติดปากแฟนๆไปแล้วนะฮะ ในตอนนี้ บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้น เจ้าตัวก็ยังมอบความสุขรอยยิ้มให้กับท่านผู้ชมได้เสมอนะฮะ อย่างแบบมืออาชีพสุดๆเลยทีเดียวก็ว่าได้ น้องวันใหม่นี่บ่ธรรมดาพี่น้อง เอ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าก็จั่งพ้อกันใหม่เนาะ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนพี่น้อง สวัสดีครับ
ใครโกน <laughs> ป้าดพระเอกโกน